ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ของอาจารย์สุพรรณนะคะ อาจารย์สุพรรณนะคะ คลิปแรกนนทิยาลงไปแล้วเลขทำวิธีนะคะ คลิปที่สองก็เป็นเลขทำวิธีเพิ่นมาบอกย้ำตัวเลขนะคะ คลิปนี้เป็นเลขความฝันนะคะ เลขคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะมาแบบด่วนๆมาแบบด่วนๆสายฟ้าแลบนะคะ เพิ่นฝันนะคะ ฝันว่ามีผู้ชายฮ้องตะโกนมาบอกว่าเลขออกแล้วนะคะ เลขออกแล้ว เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายเลขความฝันฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ ไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นนทิยาเห็นพ่อโทรเขาสองสายบ่ได้รับก็เลยโทรกลับค่ะ
อืมกำลังไหว้พระอยู่เมื่อกี้นี่
บ่ค่ะ ตอนนี้สะดวกคุยแล้วบ่ค่ะ
ครับครับ
อ่ามีแนวทางบ่ค่ะโค้งโค้ง
แม่นเลขฝัน
ฝันว่าจังใดค่ะ
ว่าจะโทษมันหนาวว่าจะโทษบอกจะสมหนาวเนี่ยฝนมัน
ค่ะ ฝันเว้าได้บ่ค่ะพ่อ
ได้ได้ได้ ฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกว่าเลขออกแล้วว่านั่น
ค่ะ
ก็เลยถามเขาว่าออกตัวไหนเขาว่าออกอันสามสี่หก โอ้ยถือเราตัวนี้เลยว่า
ค่ะ
อืม
สามสี่หก ฝันมื้อใดพ่อ
ฝันขึ้นนี่แหละบางสิแกล้งมันโอ้
อื ม
โอ้เมียพอดีเลย ตี
ผู้
สามตีสี่นี่แหละ
ผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
ผู้ชายผู้ชาย
อืม เพิ่นบอกข้างล่างนำบ่ค่ะพ่อ
บอบอกแค่ซ้ำนี่แหละ
ส่ำนี้ก็
ทางล่างพอท่านมันหูเมียก่อน
อืม ดีใจว่าเลขเข้าตื่นเลยบ่ค่ะ
เต้นเลย เพราะว่าถือเลขแล้วว่าท่านสี่หกก็มันจะเข่าอีกมั้งเข่าอีดอก
อื
ว่า
ม
นั่นแหละตาหนึ่งของสี่หก
มัน
ที่สามนี่แหละมั้งเนาะ
หนูหนูตัดได้สามสี่สามหกสี่หก ตัดเป็นสามคู่
เน้นไปสี่หกคือเก่านั่นแหละ
เน้นสี่หก
หกสี่สี่หก
อันคนเป็นคนนี่เสียงคนบ้านเฮาหรือคนทางอื่นบ่รู้จักค่ะพ่อ
พอบ่หูจักบ่หูจัก
อืมบ่รู้จัก เพิ่นเคยเพิ่นเคยมาแบบนี้บ่
ครับ บ่ ผมจะฝันว่าเขากำลังนั่งอยู่ซุ่มกันอยู่หลายคนอยู่หรอก
อืม
มันยางมาทางไหนบุญอีกคน
ค่ะ
มันอายุสิมันห้าสิบหกสิบเนาะ เลขออกแล้วเลขออกแล้ว
อื
ก็เลยถามเขาว่าออกตัวไหนล่ะ
ม
สามสี่หกเขาว่า
อืม
โอ้ยก็ถือเลขแล้วตัวก็เลยพากันโฮเลยนะ
อืม
เลยโฮเมียเลย
ตะโกนว่าเลขออกแล้ว
ครับ
พ่อเคยฝันแบบนี้บ่
เคยเคย
เคยฝันว่ามันออกมันออกบ่ค่ะพ่อ
ออกอยู่เดี๋ยวล่ะ
อืม
ออก
ถ้าพ่อเคยฝันสามตัวนี่มันออกสามตัวหรือสองตัว
ก็บ่แน่หรอกส่วนมากมันสิสองตัวหลายกว่า
อืมสามตัวส่วนมากมันเป็นคู่หน้าหรือคู่หลัง
คู่หลังนี่ล่ะ
อืม มันมันก็ตรงเลขที่พ่อทำพิธีเลยเนาะค่ะ
ตรงเลข แม่น แม่นตรงกับเลขทำวิธีเลย
อืม
ก็ถึงว่ามั่นใจแล้วถึงได้โทรไปหานนทิยาเบิ่งนะ
เพื่อ เอฟ ซี ลืมมันบ่ค่ะ
แม่น
บางคนก็ลืมเนาะแนวหลายอาจารย์หลายคลิปจักของผู้ใดแน่ให้เป็นสะพานบุญให้
โอ้
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งโค้งสุดท้ายสอง
ครับ
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นเลขความฝัน ฝันว่ามีผู้ชายตะโกนมาบอกว่าเลขออกแล้วหางเดียวคือ สามสี่หก นนทิยาตัดให้ สามสี่ สามหก สี่หก ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงอยู่ค่ะ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอไปเป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณนะคะเป็น โค้งสุดท้ายนะคะกับ โค้งสองรอบเลยนะคะรอบแรกก็โค้งไปแล้วอันนี้เป็นโค้งรอบสองนะคะเป็นเลขความฝันนะเลขความฝันกับเลขทำวิธี เอ่อเหรียญนี่นะคะเหรียญของหลวงพ่อล้อหาเนี่ยนะคะเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวตรงๆสองศูนย์เก้านะคะ สำหรับงวดนี้นะคะตั้งแต่ต้องงวดเลขออกได้แค่สองมือเพิ่นกับปล่อยเลยนะคะเป็นศูนย์ ศูนย์สี่หกหรือศูนย์หกสี่นะคะถ้านนทิยาจำบ่ผิดนะคะ แล้วก็โค้งที่โค้งสุดท้ายโค้งแรกนะคะเพิ่นก็ย้ำให้ว่า คงที่นะคะตัวเดิมอาจารย์บอกว่าแนวทางของเพิ่นถ้าปล่อยลงตั้งแต่ต่องวดมันจะไปออกประเทศลาวนะคะสรุปว่ามันก็ออกลาวจริงๆนะคะข้างบนออกศูนย์เก้าข้างล่างออกสี่หกนะคะ ตอนที่ตั้งแต่ต่องวดเพิ่นปล่อยนะคะ แล้วโค้งสุดท้ายนี่ก็ยังมีความฝันมาย้ำนะคะความฝันฝันว่าเลขออกแล้วนะคะมีคนมาตะโกนบอกนะคะ ตะโกนบอกว่าเลขออกแล้วนะคะสามสี่หกนะคะ นนทิยาก็ตัดหัวตัดท้ายให้เอาแบบบ่พลาดนะคะ เป็นสามสี่สามหกสี่หกนะคะอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้นะคะเคยฝันแบบนี้ มันมักจะออกสองตัวท้ายนะคะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะรู้สึกว่าทั้งสองเฮานี่เลขสี่หกนี่ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะจังน้อง เอ่อ น้องนาดานะคะน้องนาดาเพิ่นก็บอกว่าเลขวันนี้จะออกสี่หกนะคะสำหรับน้องน้องคอปเตอร์นะคะน้องคอปเตอร์ร้านอาเพนนะคะเพิ่นตี จิ้มทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถหกล้อ มันมีเลขแปดศูนย์ เอ่อห้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะแปดศูนย์เก้าเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็จะมีวงกลมเป็นสี่หกนะคะ เพิ่นก็ไปจิ้มอยู่ตรงวงกลมนนทิยาถามสองรอบว่าเลขจะออกตัวใดเพิ่นก็ไปจิ้มตรงสี่หกนะคะ จิ้มอยู่สองรอบ เอ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ เลขสี่หกนี่ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นแนวทาง บนหรือล่างนะคะเพราะมีผู้ใดรู้นะคะเฮาก็ทายให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับสังเกตดีๆนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์สุพรรณนี่ เพิ่นปล่อยคลิปลงสามรอบนี่ก็ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลข จะย่ำอยู่ ย่ำอยู่แค่ สี่หกนะคะเพราะไม่พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะกันก็ได้นะคะ อาจจะกันเป็น เอ่อสี่เก้านะคะ เพราะว่าเก้ากับ เก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันนะคะ นะคะ เป็นเลขคล้ายๆกันก็ว่าได้นะคะ นะคะ เป็นแนวทางนะคะตัวกันนะคะ อ๋อ ไม่กี่กระเมิดมือกันพี่น้อง นะคะ สี่หกหรือสี่เก้านะคะ อืม เป็นจังซี่เพิ่นบ่อยากให้เขียน สี่หกหรือสี่เก้า ตัวกันนะคะสี่หกหรือสี่เก้า จะได้ไปซื้อไหมนะพี่น้องเลขใกล้ออกแล้วนุ่นยาบ่มีเวลาไปซื้อนะคะ อ่าสรุปนะ สรุปแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายสองนะคะ คลิปแรกลงไปแล้ว คลิปสองลงไปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ อ่าคลิปแรกเลขทำพิธีเป็นศูนย์สี่หกหางเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเลขความฝันนะคะ ฝันว่ามีผู้ชายห้องตะโกนมาบอกว่าเลขออกแล้ว เลขออกสามสี่หกนะคะ นนทิยาตัดให้สามสี่สามหกสี่หกนะคะ เอ่อสี่เก้านี่นนทิยาเขียนเองนะคะ กันกันสี่เก้ากันกับหัวนะคะ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยฝันลักษณะนี้ฝันว่ามีคนบอกว่าเลขออกแล้ว มันมักจะออกแค่สองโต สองโตท้ายว่าเป็นสองโตข้างหน้านะคะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพิจารณานะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายฝันว่าเลขออกนะคะ